ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาลูกไก่อาบแดดครับ เอาลูกไก่ตากแดดครับ มาชมลูกไก่ตากแดดครับ คลิปนี้ อากาศเริ่มเย็นครับ ลูกไก่เริ่มเป็นบ่แข็งแรงครับ เป็นเหงาๆ เป็นหนาวๆ นะครับ ก็เลยพามาตากแดดครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะครับ เสริมธาตุในร่างกายนะครับ ถืกแดดกระปรี้กระเปร่าขึ้นมานิดนึงครับ เอาวิตามินจักชั่วโมง แดดอ่อนๆ ครับ แดดอ่อนตอนเช้า ได้แดดเริ่มดีขึ้นมาแล้วครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้พาลูกไก่อาบแดดครับ สวัสดีครับ ไว้กันคลิปหน้าครับ